สวัสดีชาวเกษตรทุกคนครับพบกับผมต้านะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Moon นะฮะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการทำฟาร์มในเกมนะครับว่าฟาร์มแบบไหนถึงคุ้มนะฮะก็วันนี้นะครับเห็นหลายคนถามผมมามากเลยนะว่าการที่จะเอา seed ไปปลูกเองหรือว่าจะเอา seed ไปขายหรือว่าซื้อผลผลิตเนี่ยอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับก็คลิปนี้นะผมได้ทำการทดลองให้แล้วแต่ว่าผมขอบอกก็ตรงนี้ก่อนเลยนะว่าแต่ละวันเนี่ยการปลูกแล้วก็การที่ได้รับผลผลิตเนี่ยจะได้รับผลผลิตไม่เท่ากันนะครับวันหนึ่งอาจจะมากวันหนึ่งอาจจะน้อยวันหนึ่งอาจจะปานกลางประมาณนี้นะผมก็จะพาไปดู rate กลางๆที่ผมปลูกเองนะครับหรือว่าอันที่ผมรีวิวให้นะก็ผมได้ปลูกเมล็ด มะเขือเทศนะครับก็ปลูกไป 1,066 เมล็ดนะเดี๋ยวก็จะมาพามาดูผลที่ได้นะครับก็ มันจะได้ประมาณนี้ครับจะได้ประมาณ 26 เมล็ดต่อวันนะถ้าคูณ 24 ชั่วโมงไปก็จะได้ประมาณ 50 กว่านะครับซึ่งตอนนี้ก็เหลือ 16 ชั่วโมงในการเก็บเกี่ยวนะตอนนี้ก็ยังโตไม่เต็มที่ทุกต้นครับก็ผมต้องบอกก่อนว่าวันที่ผมปลูกนะครับคือเมื่อวานนะครับตอนประมาณ 9:32 นาทีนะครับซึ่งผมเตรียมเวลาไว้อย่างดีเลยนะเพราะว่าผมต้องเก็บเกี่ยวนะครับในตอนเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะพลาดเราจะทำให้เวลามันเลยไปสักวิหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้นะคือมันจะเน่าทั้งแปลงนะครับที่ผมแนะนำเลยคือต้องเก็บเกี่ยวก่อนที่ผลผลิตมันจะเน่านะประมาณ1ถึง30 นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับเป็นอย่างต่ำเลยนะห้ามระยะประชิดแบบ1นาที2นาทีสุดท้ายนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาแบบเซิร์ฟล่มเซิร์ฟรวนเน็ตหมุนหรือว่าอาจจะแบบ มันเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ทันอ่ะเพราะว่าช่วงนี้ไก่ก็หมุนอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าเจอปัญหาพวกนี้อาจจะทำให้แบบการเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ทันนะครับผมก็เลย ตีไว้สักประมาณ30นาทีนะก่อนเก็บผลผลิตนะครับก็ผมปลูกไปทั้งหมดนะ 1,066 เมล็ดนะครับตอนนี้คือได้ประมาณ36 ผลผลิตละ36 ผลผลิตก็ขายได้ประมาณลูกละ3บาทนะครับ ซึ่งผมมองว่า เกมเนี่ยมันแบบยิ่งผู้เล่นมาเยอะการที่ปลูกเนี่ยมันจะได้น้อยลงเรื่อยๆซึ่งวันแรกที่ผมปลูกเมื่อวานเลยนะ มันขึ้นไป28ครับมันได้เรท28ต่อวันนะ ก็ตอนนี้คือลดมา26แล้วก็คืออันนี้มันไม่ใช่ว่าใกล้หมด2วันแล้วใกล้ครบ48ชั่วโมงแล้วมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับอันนี้คือมันจะเฉลี่ยให้ว่าณตอนนั้นเนี่ย จะได้ประมาณกี่ลูกกี่ผลผลิตนะต่อวันครับมันก็จะเฉลี่ยไปทุก1ชั่วโมงทุกนาทีอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตัวเลขตรงนี้เปลี่ยนตลอดนะครับแล้วก็ ผลผลิตตอนนี้ขายลูกประมาณลูกละ3บาทลูกละ 2.5 นะคือลูก 2.5 น่าจะออกไวนะครับแต่ว่าลูกละ3เนี่ยก็พอขายได้นะผมเห็นคนขายเยอะอยู่นะครับในกลุ่มตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6โมงเย็นละก็จะเหลืองๆนิดนึงนะก็ขอโทษนะครับเหลืองๆก็คือแบบพระอาทิตย์ไงพระอาทิตย์ใกล้ตกอะก็ประมาณนี้นะ ส่วนผมจะมาพูดถึงเรื่องว่าการซื้อ seed นะครับการซื้อ seed ตอนเนี้ยเขาขายกันอยู่ที่ประมาณ 0.3 ถึง 0.5 นะก็100 เมล็ดต่อ30 บาทหรือ50 บาทนะครับ 1,000 เมล็ดต่อ300 บาทหรือ500 บาทประมาณนี้นะซึ่งอาจจะมีคนรับ 0.2 ก็คือ rate 100 เมล็ดต่อ 20 บาทก็ขายง่ายนะแต่ว่าหลักๆเลยผมว่าราคาเมล็ดน่าจะประมาณ 0.3 นะครับก็คือ 1 เมล็ดเนี่ยมีค่า 0.3 บาทนะ100 เมล็ดมีค่า 30 1,000 เมล็ดมีค่า 300 นะครับประมาณนี้นะซึ่ง rate นี้ก็อาจจะเป็น rate กลางๆนะครับแต่เมื่อเราเอามาลงปลูกจริงๆแล้วเนี่ยผลที่ได้มันก็จะประมาณนี้ครับลงไป 1,000 เมล็ดเราซื้อมาประมาณ 300อ่ะผมตีให้ 1,000 เมล็ดไปเลย เราลงทุนไป 1,000 เมล็ดซึ่งซื้อมาประมาณ 300 บาทนะครับคิด rate 0.3 ใส่เลยนะ ก็ผลผลิตที่ได้จะประมาณ 52 ต่อวันนะครับ52คูณ3เป็นเท่าไหร่156 หรือเปล่าประมาณนี้นะก็คือว่า 156 บาทคือไม่คุ้มนะครับมันจะได้ 52 ผลผลิต ถ้าขายลูกละ 3 บาทก็ได้แค่150คือมันไม่คุ้มถ้าเกิดว่าซื้อ rate นั้นมานะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรับ rate ที่ถูกกว่านั้นนะครับอาจจะคุ้มก็ได้นะ รับ rate 0.1 ประมาณนี้แต่ว่าสายฟรีก็ยังหาผลผลิตได้นะก็คือว่าต้องไปทุบหินไปตีไม้อะไรประมาณนี้เพื่อเอาผลผลิตมาเนี่ยแลกเป็นเมล็ดแบบเนี้ยครับ ก็ยังหาผลผลิตได้นะผลผลิตนี้ขายยังไงอาจจะ 1 เลยขายในกลุ่ม Facebook นะครับ2เอามาโยนให้ NPC เพื่ออัพเลเวลนะฮะแต่ว่าโยนให้ NPC รู้สึกว่าจะไม่คุ้มนะถึงอาจจะได้ลูมี่สัก 0.1 นะครับต่อลูกนะซึ่งลูมี่1ประมาณ 16 บาทนะครับ10 ลูกก็ได้ลูมี่นึงนะถ้า 10 ลูกเนี่ยได้ลูมี่หนึ่งใช่ไหมแสดงว่าเราเนี่ยจะได้เงินประมาณ 16 บาทแต่ถ้าเอา 10 ลูกเนี่ย ไปขายให้ผู้เล่นข้างนอกเราจะได้ประมาณ 30 บาทซึ่งต่างกันครึ่งๆนะแต่ว่าข้อดีการโยนให้ NPC คือเราจะอัพเวลร้านค้าตรงนี้ครับ เป็นเลเวล3เนี่ยต่อไปก็เป็นเลเวล4เลเวล3เนี่ยยัง craft อะไรเอ้ยยังแลกได้แค่อะไรนะดอกไม้นะครับแต่ว่าเลเวล4เนี่ยจะแลกอัญมณีได้แล้วนะครับ ก็สำหรับสายฟรีนะที่ถามว่าอาจจะเอาเมล็ดมาจากไหนครับเราสามารถไปตัดไม้หรือว่าไปทุบหินใน map ป่าได้นะแต่ซึ่งช่วงนี้นะครับ map ป่าอาจจะหมุนนิดนึงนะก็ เป็นไปตามเซิร์ฟเนาะแล้วก็ต้องรอกันต่อไปนะครับซึ่งผมก็หมุนเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าผมไม่หมุนนะครับใครที่มีเทคนิคอะไรในการเข้าป่านะซึ่ง ช่วงนี้ไก่หมุนใช่ไหมแบบว่าใครพบเทคนิคว่าให้มันเข้าไวกว่าเดิมเนี่ยก็ทักมาบอกกันได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างได้นะ ว่าส่วนตัวเนี่ยการเข้าเกมครั้งหนึ่งเนี่ยผมอาจจะใช้เวลาสักประมาณ 2-3 นาทีในการรอไก่หมุนนะครับ ซึ่งการตัดไม้การทุบหินอะแป๊บเดียวนะวันนี้ผมพกไอเทมมา 2 อย่างนะครับก็คือแหวนตีหินบวก2กับบวก1นะครับซึ่งจะทุบหินกลางๆเนี่ย3ทีแตกแล้วก็หินใหญ่ประมาณ4ทีแตกหรือเปล่าลองทุบก่อน1 2 3 4นะครับประมาณ4ทีแตกนะก็จะได้หิน6อันนะครับหิน6ก้อนแต่ว่าถ้าทุบหินเล็กแบบนี้จะทุบแค่2ครั้งนะครับจะได้หิน3ก้อนนะก็พอๆกันนะครับผมมองว่าพอๆกันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าเราทุบหินก้อนเล็กคุ้มกว่านะครับก็หินก้อนกลางนะเพราะว่าก้อนเล็กทุบทีเดียวก็แตกนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะ เราก็จะเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับหินเอาไปแลกอะไรได้บ้างหินไปแลกเมล็ดข้าวโพดนะครับส่วนกล้วยนะครับเอ้ยชุยเราจะนับกล้วยทำไมเราเจอกล้วย ส่วนไม้นะก็จะไปแลกเมล็ดมะเขือเทศนะครับแล้วก็เราสามารถเอาไม้กับเอาหินเนี่ยไปแลกพร้อมกันได้ก็คือว่าเราจะแลกได้อะไรนะ ไม้กับหินจะแลกได้เมล็ดกระหล่ำนะครับซึ่งเราสามารถเอาไปปลูกได้เหมือนเดิมเลยก็ มันจะมีวันเน่านะส่วนถ้าเกิดว่าใครที่อยากทำฟาร์มแล้วไม่อยากให้ฟาร์มเน่านะครับสามารถเป็นสายเติมได้สายเติมก็คือสาย stem นะครับ ซื้อเอาเงินยัดไป stack นะซึ่งผมหาข้อมูลมาแล้วนิดหน่อยนะครับอันนี้อาจจะคลาดเคลื่อน นิดหน่อยนะก็คือว่าลงทุนไปประมาณ 300-350 ดอลลาร์นะครับ USD นะมันก็จะได้ผลผลิตประมาณ 20 ลูกต่อวันนะครับประมาณโดยประมาณนะซึ่งผมไปหาข้อมูลมานะอันนี้ผมยังไม่ทดลองเองเหมือนกันเพราะว่าผมก็ยังไม่หาข้อมูลโดยละเอียดเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า ผมได้ข้อมูลส่วนนี้มาเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับเฮ้ยตอนนี้ก็ทุบหินหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขอไปทุบข้างนอกก่อนครับเอาหินก้อนเล็กก่อนเพราะว่า energy หนึ่งมีค่านะเราก็จะได้หินประมาณกี่อันวะประมาณ37อันนะครับซึ่งผมใช้อันนี้นะผมใช้แค่แหวนนะครับผมไม่มีค้อนนะ ก็จะได้มา37อันเดี๋ยวผมจะไปสอนแรกนะครับซึ่งผมเจอสูตรในการกลับบ้านแล้วก็คือเขาบอกว่าให้เดินมากลับตรงไอเนี่ยครับตรงเราข้ามสะพานมาตรงไหนแล้วก็ข้ามไปตรงนั้นแล้วเราก็ไปวัดตรงนั้นนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเร็วกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเพราะว่าช่วงนี้ไก่หมุนนานมากครับอันนี้ก็เป็นแก้ปัญหาไก่หมุนไปในตัวนะรอดูนะครับว่ามันจะนานเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าผมได้ลองดูแล้วมันเนี้ยมันแป๊บเดียวนะ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะช่วงหรือว่ามันเป็นเพราะสูตรจริงๆครับอันนี้ก็ต้องไปลองกันเอาเองนะแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็น่าจะใช้ได้พอสมควรนะถ้าเกิดว่ารอไก่หมุนแบบอันนี้ครับมันก็จะนานนะลืมสำหรับใครที่เดินมาแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นแปลงผักเราใช่ไหมเราก็เดินตรงมาเลยนะครับเดินตรงมาตรงนี้นะมาแลกกับ NPC ตรงนี้ครับคือ Uncle Jack หรือว่าลุงแจ็คนั่นเอง มาแลกกับลุงแจ็คนะครับลุงแจ็คก็เนี่ยมันมี เมล็ดมะเขือเทศโดยใช้10ไม้นะครับเมล็ดข้าวโพดโดยใช้10หินแล้วก็เมล็ด กะหล่ำโดยใช้10หินแล้วก็10ไม้นะครับก็ได้ค่าความสนิททั้ง10ทั้งคู่นะอีก10ทั้ง3อันนะครับก็สามารถกดแลกได้เลยนะ โดยเราจะเสียไม้ไป10นะครับเสียหินไป10แล้วก็เสียไม้กับหินไปอย่างละ5นะครับในการแลกเมล็ด3เมล็ดนะ ใครที่จะแลกมะเขือเทศหมดก็แลกได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามะเขือเทศเนี่ยจะ rate น้อยสุดนะเพราะว่ามันหาง่ายครับคนส่วนมากเขาก็ตัดไม้กันเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ rate เยอะก็อาจจะไปทั้งกะหล่ำบ้างทั้งข้าวโพดบ้างก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันครับปลูกพร้อมกันสัก 1,000 เมล็ดพร้อมกันนะมันจะได้ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ใครแบบปลูก 1,000 เมล็ดพร้อมกันเนี่ยผมแนะนำให้เก็บเกี่ยวผลผลิตแบบที่30นาทีนะเพราะเกิดว่าถ้าเกิดว่าเซิร์ฟมีปัญหาแล้วเกิดมันหมุนเนี่ยผมกลัวว่าผลผลิตมันจะไม่ได้นะครับผลผลิตมันจะเก็บไม่ทันนะก็กะระยะเวลาไว้สักประมาณ30นาทีนะในการเก็บ3ส่วนนะครับอาจจะไม่ถึงก็ได้อาจจะประมาณ20นาทีหรือ10นาทีนะถ้าเกิดว่า10นาทีถ้าเกิดว่ามันหมุนแล้วเข้าเซิร์ฟไม่ได้ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่แบบอยากลงทุนแบบไหนก็ตัดสินใจเอานะส่วนเรื่องการ stem เหรียญ USDT นี่รอผมมีงบก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเก็บเงินไปซื้อรถซื้อเครื่องบินอยู่นะก็ไว้เจอกันอีกทีที่เกมรถเกมเครื่องบินนะครับส่วนเกมนี้สายฟรียังอยู่ได้ไหมสายฟรียังอยู่ได้ครับสามารถหาเมล็ดไปปลูกได้นะ ก็แปลงนี้นะครับผมก็จะได้ประมาณ ถ้าเกิดว่าผมได้เต็มนะผมตีให้เลย52ผมก็จะได้ประมาณ150 บาทนะครับในการปลูก 2 วันนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยซึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนเอา seed มาปลูกตรงเนี้ยมันก็จะยิ่งเยอะค่าตรงนี้ก็จะยิ่งตกลงนะครับ product rate เนี่ยก็จะตกลงเรื่อยๆนะครับค่าที่แบบเอามีคนเอาเมล็ดมาปลูกเนี่ยเพราะว่า ตอน refresh เนี่ยมีคนเอามาปลูกเรื่อยๆนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะสูงถึง 1 ล้านหรือเปล่ายิ่ง 1 ล้านนี่ก็แบบน่าจะตกลงนะครับ ก็ใครที่มีเมล็ดก็รีบปลูกนะยิ่งเก็บเมล็ดให้ถึง 1,000 ได้เท่าไหร่ยิ่งดีครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นหลายรหัสนะครับ5รหัสเนี่ยเอาก็สามารถโอนโทเค็นเมล็ดหรือว่าผลผลิตเนี่ยมาอยู่รหัสหลักได้นะเพราะว่ามันโอนฟรีนะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นสายฟรีจริงๆแล้วแบบไม่อยากเติมครับเลยเดี๋ยวผมมีวิธีอยู่นะในการ ออกค่าขนส่งฟรีแต่ก็ต้องดูกันอีกทีว่าผมจะว่างทำคลิปตอนไหนโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็มาทำหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องเมล็ดนะว่าแบบไหนคุ้มกว่ากันแล้วก็เทคนิคต่างๆในการปลูกสวนสำหรับสายฟรีนะสำหรับใครที่ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้อีกทีว่าการที่จะลงขายตลาดต่างๆหรือว่าการที่จะลงขายในกลุ่มเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับเพราะว่าหลายคนถามมามากว่าไม่มีเงินค่าแบบไม่มีเงินค่าส่งของประมาณเนี่ยหายังไงนะลูมี่ผมได้เยอะขนาดนี้คือผมไปรับดอกไม้มานะครับไปรับดอกไม้ไปรับอัญมณีมาแล้วก็มาโยนนะไม่ใช่รับอัญมณีนะครับอัญมณีผมรับมาแล้วผมก็ปล่อยต่อนะแต่ว่าดอกไม้เนี่ยผมเอามา อัดให้ค่าความสนิทมันเพิ่มนะครับมันจะได้แลกอัญมณีได้ก็ ก่อนที่เซิร์ฟจะเปิดนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเซิร์ฟมันจะเปิดได้แค่ประมาณ 20% นะครับถ้าเกิดว่าเซิร์ฟตัวเต็มมันถูกปล่อยออกมาเนี่ยอันนี้ของมันอาจจะหายากนะตอนนี้ก็คือหายากแล้วนี่ครับเห็นไหมผมจะเอามาโยนให้ความสนิทมันเต็มได้เลเวล4แล้วก็เราก็จะเทรดอัญมณีได้ ซึ่งหลายคนสงสัยว่าของผมหายไปไหนหมดเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกอีกทีนะครับว่ามันหายไปไหนโอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามกันไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ